ประกาศใส่ไม้เลยครับผม
โอ้โห
ให้ล้านเปอร์เซ็นต์มาเลยครับผม
ขนาดนั้นเลยบ่
ครับ
พ่อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เป็นยังไงเรียกผมมานี่งวดนี้ประกาศออกไมค์ยังไงพ่อ
ครับผม งวดนี้ผมมานี่ พลาดยากเต็มพันเปอร์เซ็นต์ครับผมงวดนี้ครับผมขออนุญาต
ฮะ โว้
เอฟ ซี ทุกๆคนทุกๆทั่วประเทศครับผมทุกจังหวัดครับผมสาธุ
หึ
คือว่าพลาดยาก
คือว่าพลาดยากพ่อเป็นยังไง
มันเป็นลักษณะแบบนี้ ผม คือผู้เฒ่าบอกไปเบิ้ง บอกผมอย่างไปเบิ้ง มึงไปเบิ้งดูงูอยู่นั่น
เออ
มึงไปเบิ้งงูย่ำเทสองนี่ครับพอดีผมเอิ้นได้เสียว่านบ่ผมฝันขึ้นขึ้นว่านนี่แหละ
เออเออเออ ครับ
มึงไปเบิ้งดูมึงไปเบิ้งดูอยู่นั่นมันมีงูบ่ทีนี้ยังไปเบิ้งหลุมดูหลุมมันม้วนลึงครึ่งบุญน่ะ
เออเออ
โอ้ว่า งูเงี้ยสองตัวอยู่คดลงงงอยู่ครับคดลงคดคดลงงงคดคดเกี่ยวกันอยู่งูอยู่นั่น
เออ
นี่ละ ผู้เฒ่าบอกผมไปเบิ้ง
อืม
ไปเบิ้งไปเบิ้งมันอยู่หันบ่ทีนี้หูม้วนลึงครึ่งหมดเลย
ครับ
นี่ละ ผมก็เลยเอิ้นถามหาผมโทรหาเสีย
ก็เลยมั่นใจตัวนี้เลย
นี่บ่บ่คือตัวบ่ตัวนั้นกับตัวนี้
เอาไปถึงว่าประกาศออกไมค์ยังไงพ่อ
ฮะ
จะประกาศออกไมค์เลยบ่
ครับผม มันคงกิริหนีบ่ออก
ถือบ่ละงวดนี้น่ะ
ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม
ว่า
ครับ
โอ้
ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม
รอบแรกฝันว่าจั่งใดซั้นรอบแรก
รอบแรกเพิ่นบอกว่า เริ่มฝันฝันไป ฝันว่ามันมันเป็นเป็นม้วนขึงอยู่ยิ่งงูอยู่ในหันมันอยู่สีครับลักษณะแบบนี้งู
ครับ
นี่ละ งวดนี้บ่ฝันว่าขึ้นขึ้นเหมือนขึ้นขึ้นผมโทษให้เสียบ่ว่านอยู่เนาะ
ครับ
ฝันมันว่ามึงไปเบิ่งดูอยู่หันมันมีบ่อยู่หันนี่นี่ม้วนหนึ่งขึงบ่ดิ
อืม เออ
ม้วนหนึ่งขึงมามันสิไปไสวะ นี่ละ
อืม งูงูอะไรครับพ่อ
จะงูหยัง งูใหญ่เหลี่ยมเหลี่ยมยุ่มยบผุนนี่
ตัวสีอะไรสีดำ
ครับผมเหลี่ยมเหลี่ยมยบผุนยี่หันม้วนมันม้วนมันมองอ่างมองหันมันม้วนหนึ่งครึ่งพุ่นนะมันสิหนีไปไสมันเป็นม้วนหนึ่งครึ่งพุ่นนี่
เออ เออ ครับ
เอาอันนั้นมาผมจดเลยมา
เอา จะเขียนเลยบอกว่า
ครับผมจะจดให้
เอาเอาเอา
ผมจด
มั่นใจคักบ่พ่องวดนี้
มั่นใจเลยบนเนี่ยงวดเนี้ย
จักเปอร์เซ็นต์
ไว้ละโอ้ยมัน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 ล้านหรือพระเจ้าซื้อผมตัวผมซื้อพันนี่ละ
โอ้
เออ
พอซื้อพันแต่ว่ามั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์
ครับผมนี่บ่ออกคนเด็กแต่ว่า
นี่บ่ออกว่าซั่น
หนีบ่ออก
นี่บ่ออก
จังใดก็มา
คักแท้เนาะ สุดยอดเลยเลขตัวนี้
บ่ออกจังใดก็มาพี่น้องพอพัน
มั่นใจคักกว่าซุงวด คือพ่อก็บ่มีมอ
ขอตัวใหญ่ๆนะพ่อ
ครับผม
พ่อก็บ่มีมอเตอร์ไซค์ขี่เนาะได้ย่างมาเอาได้นี่พี่น้อง
<laughs>
ย่างมาดักทีมงานเอา
อ๋อ กับตัวกันเนี่ยกันตัวนี้ละ ตัวกันนะน้อง กัน ตัวนี้ละนี่มันทีนี้ไปใส่ แม่นแล้วบ้านนี้
มีสามตัวป่ะพ่อ
บ่ให้สองตัวเนี่ยครับผมคือสามตัวให้ไปแล้ว คือยังสามตัว
อ๋อชุด
สรุปอีกเนี่ยมันสิบ่เห็นเพิ่น
โอ้
เออ
มาแต่ขอนแก่นพุ่นน่ะ
เพื่อนยังไม่ได้ดิพ่อ
เพิ่นบ่ทันได้
สาม
สามตัว
สามสามตัวผมให้สามศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์สาม
เอาเขียนลงข้างใต้ก็ได้จ้ะ
เขียนเขียนข้างล่างรถพ่อเขียนเลยเออ
ข้างล่างเลย ตัวใหญ่ๆเลยเออสามตัว
สามศูนย์เจ็ด
สาม ศูนย์ เจ็ด
สามศูนย์ออกตามล่าวเนาะเมื่อคืนเนาะ
นี่แหละครับผม
อืม
เอา
จ้ะ
เอานี่ละเรียกอ่ะนี่แค่นี้ไปบ่ได้
หนีบ่ออก
ครับผม
จังไดก็ถือกบ่พ่อ
ครับผม
มั่นใจบักคักเถอะไปงวดนี้ อันนี้คือเอิ้นมาย้ำบ่จ้า
ครับผมเออเออมาย้ำว่าผมย้ำมันขึ้นมันลงนี่นะ
อื
ให้มันนักนักโอ้ยเออลืมผมเนาะ
ม คือบ่กลับหาเก้านำกลับหัวบ่
เอาอยู่กับเจนแล้วครับผมอยู่
กลับ
ห้า
กับเจ
นำแน่หาเก้าก็ดังดังเด้งวดนี้
เก้าห้า หกศูนย์
ครับผม
ส่งสีอันพร้อมพุ่นน่ะ
หกศูนย์นะ
เอาอันอันอันนี้อันนี้ผมได้มันกลับไปผมแน่นศูนย์เออ
อืม ศูนย์หกเออ กันไว้เถอะเนาะ
ศูนย์ศูนย์เก้า ครับผม
มันมากก็สิออกตัวกันอีกก็สิ
ครับผม
มา
ยากอีก
มาออกห้าเก้าที่จังไดหงายท้องอีก
อืม
ผมมั่นใจแล้วว่าเก้านี่มาอยู่แต่ว่าอ่าว่าว่า
ได้พ่อ
ผมมั่นใจตัวนี้นี่แหละมั่นใจเอามันมาผมจับมันมา
เดี๋ยวพ่อ มันใจเม็ดเดียวหางเดียวน่ะเม็ดเดียวหางเดียวให้ เอฟ ซี ไปเอาเงินแขนแขนน่ะงบน้อยสำหรับผู้เฒ่าบ่มีเงินน่ะ ให้เขาซื้อตัวไหน
ให้ ให้ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ศูนย์เก้าครับผม
บ้งไว้เลย
ครับผมวงกลมไปเลยครับมีเงินหน่อย
โอ้
ให้ซื้อตามหน่อยเฮ้าให้ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ครับอย่าลืมกลับ
แม่น จ้า
ตัวบนก็คือเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์แค่นี้แหละครับผม
โอ้เอาศูนย์เก้ากับศูนย์เจ็ดไปเลย
ครับผม
กลับพร้อม
ครับ
เดี๋ยวสิเอาปากกาแดงบ้งไว้โลดเนาะค่ะ
ครับผม
สิมีโค้งสุดท้ายอีกบ่
บ่คือคือคือจบคือให้แล้วบ่มีมีบ่มีเปลี่ยนแปลงครับผม
สามตัวนี้มีเพิ่มบ่จ้า
สามตัวก็มีสามศูนย์เจ็ดครับผม
สิมีตัวกันอีกบ่
ตัวกันก็คือ ห้าหกตัวกันไว้ที่ดอก
กันสามตัวนี่
นะครับหาเทียบมันมากนี่นี่
มีอีกบ่มีมีหางเดียวบ่สามตัว
ครับมีมีหางเดียวครับผม
บ่มีเพิ่มเนาะสามตัวมีหางเดียว
บ่
ไปจับเล่นเอาเนาะ
ครับ
นี่คือวงกลมไว้คือตัวเน้น ห้าหกนี่มาจังใดกูฮะ
นี่ก็คือ กันไว้อ่านั่นกันไว้ที่ดอกเบิ้งซื้อทั่ว
กันไว้ซื่อ
ให้ เอฟ ซี ให้ซื้อทุกตัว
อืม
ซื้อกันไว้อยู่ในหันละ
เขามาจักงวดแล้วพ่อ
ไม่สี่แปดมันหนึ่งกับเขาอยู่นี่หรือสี่แปดเขาเรียกร่าง งวดผมมาเล่นมึงผมมาไทยทำอยู่นี่ละ สี่แปด ครับเขาเรียกร่างโอ้ยมันออกมามันมานั่นเดี๋ยวโอ้ยก็
บ่หันเพิ่นบ่มาออกช่องเนาะ บ่มีไผได้เด้บ่หันนี่
ครับสี่แปดบางหนึ่ง
อืมบ่มีไผได้จักคนเด้พ่อหัน
เนี่ยผมบอกอยู่นี่นะผมบอกอยู่นี่ผมให้สี่แปด
เอองวดที่แล้วให้สี่แปด
ครับผม
แต่กันบอก เอฟ ซี ไว้ก่อนเดี๋ยว
บอกไปบอกออกก็จะบอกก็จะว่าขึ้นบนเด้อ
เดี๋ยว เออ เดี๋ยวเพิ่นสิให้เพราะว่าอันทางช่องน่ะบ่มีเพิ่นบ่ได้มาออกเนาะ
ก็จะบันดันโอ้ ย ครับ บ่ได้บ่ได้ออกมาน้ำเสีย
เอองวดที่แล้วสี่แปดแต่ว่าบ่ได้มาออกทางทีมงานใหญ่เพราะว่า
ผมว่า ครับ
พ่อบ่มีรถมอเตอร์ไซค์ขี่ไปหา
ครับ
แต่ว่ามื้อนี้ย่างมาหาอั่นบ่พ่อ
ครับผม
ป๊าดย่างนำทางเลยน่ะ
โอ้โห
เออผมก็ย่างขึ้นมาทั้งเลยผมรอผมรอมุเจ้าประมาณจะครึ่งชั่วโมงรออยู่ผมไป
เออ <laughs>
ของผมเตรียมพร้อมว่านั่น
มันเป็นจั่งใดอยากบอกแฮง
อยากออกผมอยากมันอยากมันพามาตัวนี้นะ เลข ให้บอกศูนย์เจ็ดก็ออกศูนย์เก้าเก้าศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่มันมีขึ้นมีลงมันเป็นที่สี่ครับ เอฟ ซี ทุกๆคนครับทั่วประเทศ ผมฝัน
ลงทุนย่างมาบอกเลย
ผมฝันไว้จังซี่ผมฝันนี่ ว่าคือผู้เฒ่านี่ บอกผมว่ายังบ่เบิ่งดูหมอหัน มันม่วนหนึ่งขึงครับผม
อืม
ม่วนหนึ่งขึงมีงูเยื่อนเกี่ยวมีงูเยื่อนขดอยู่สองตัว
อืม
นี่ละ
ม่วนดึงขึงเลย
ครับม่วนหนึ่งขึง
งูสองตัว
ครับ
งูเป็นหยังคืองูสองตัวมันอยากเป็นเก้าสองเป็นเจ็ดสองขึ้นไปจังซั่นเด้เนาะ พ่อตีตัวไหนของงูสองตัว
งูสองตัวนี่ให้ให้ให้สิมาให้มันมาตัวนึง เอฟ ซี ทุกๆคนทั่วประเทศนะครับเด้อ ให้ซื้อสองเจ็ดไปเนี่ยสองเจ็ดลืมลืม
เอา เอา
นั่นว่า
มามาเขียน
สองเจ็ดเอ
แล้วตัวมันสิบ่
ไว้เนี่ย
อย่าตัวนี้แล้วครับ
มีบาดนี้งูสอง
เออโอ
เออ้
ตัวก็ยังว่า
ย
เออนี่ละ
มันคือบ่มีเลขสองจักตัวซั่นเด้
อันสองเจ็ดครับสองเจ็ด
อืม
ตัวกันเด้อครับเด้อนี่ก็ได้ครับผม พอผมฝันเห็นงู ผู้เฒ่าบอกผมว่ามึงยังบ่มึงงูรู้ว่าจังที่ย้อนบ้านนั้นมองหันมันเป็นอ่าง
อืม
อ่างม่นม่นหนึ่งขึงม่นม่นม่น ผมเห็นงูเนี่ยเกี่ยวกันนอนกอดกันนอนคดอยู่ในกันนั่นล่ะงูผู้
อืม
เก้าเจ็ดสอง
เฒ่าบอก นี่ล่ะ
บ่แม่นแนวอื่นเด้คุ้มซอนี่ย้านพลาดอีกไปถือกหลังไม้อีกยากอีกเด้
อืม
ครับ
นั่นเห็นบ่ได้สองเจ็ดพี่น้องเพิ่นลืมบอกอืม
บ่เก้าเจ็ดสองนำบ่ว่าผู้เฒ่า
นี่นะฟังคักๆผมบอกผมผมผมฝันแล้วผมก็มาตีเลขเอาเอาให้เป็นเป็นแนวทางให้ครับผมมัก
เอา
อืม
เอาว่าเก้าเจ็ดสอง
กับ
ตี
โตกัน
มันมึงนึงมึงนึงมันออกอ่าอ่าหกสองเก้า
เออ
อืม มาฝันเห็นงูสองตัวอีก
เก้าเจ็ดสอง
อืม
เออ
เนี่ย ว้า
เอาเขียนให้เพื่อนเล็กตัวเนี่ยเอา
นี่เราผมมามาว่าโอ้ยเสียก็จะไปออกทางอื่นนะที่ว่าเดี๋ยว
เออเอาเอาตาม
เอา
ผมผมว่า
นั่นละเอาเอาตามใจพอ
พูดว่าผมว่านั่นอยู่ครับผม
ให้ เอฟ ซี ตีเอาซะเนาะเอา
เออ
ครับผมเอาเดี๋ยว
ยกซะบัดนี้พร้อมแล้ว
เอายกพ่อยก
ครับผม
ครบแล้ว
ตัวไหนประกาศออกไมค์เนี่ยตัวไหน บอกผมนะ
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ครับ
อืมประกาศออกไมค์เลย
กับสามศูนย์เจ็ดถ้าสามตัวครับผม
ประกาศออกไม่เอานักนะจัดนักนัก
ครับ ตัวกันด้วยเด้อ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผมทุกๆซื้อให้หมดเลขผม
ครับ เป็นแนวทางนะพ่อเนาะ
ครับเป็นแนวทางชอบชอบก็ติดตามไม่ชอบก็ผ่านไป
ครับ